สวัสดีครับผมศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิรินะครับ อันนี้ก็เป็นรายการ Parkinson Variety นะนี่เป็นผมต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของผมที่ผมเป็นพิธีกรเองนะเพราะฉะนั้นจริงๆผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะเริ่มพิธีกรยังไงเพราะว่าโดยปกติหมอเองเป็นคนที่ตอบคำถามนะแต่วันนี้หมอดีใจมากๆเลยเพราะว่ามีน้องชยามนนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านในเรื่องของการกลืนนะครับอันนี้น้องชยามนเนี่ยจะมาให้ข้อมูลสำคัญสำคัญกับเรากับปัญหาที่พบบ่อยมากๆในผู้ป่วยพาร์กินสันก็คือปัญหาเรื่องของการกลืนจริงๆหมอขอเริ่มประเด็นก่อนนะว่าปัญหาเรื่องการกลืนเนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้ป่วยพาร์กินสันมากๆโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอาการมาแล้วหลายๆปีนะครับคราวนี้เนี่ยเวลามีปัญหาเรื่องของการกลืนเนี่ยส่วนใหญ่คนจะนึกถึงอันนี้คุณชยามนว่าพอกลืนไม่ได้เนี่ยสิ่งที่กลัวที่สุดคืออาหารติดคอ
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับติดคอแล้วเสร็จแล้วจะแล้วแล้วจะ บางครั้งอย่างที่เราทราบกันว่ามันมีผลเกี่ยวกับเสียชีวิตได้เลยในจุดตรงนี้แต่ว่าจริงๆปัจจัยที่สำคัญสำคัญในเรื่องของการกลืนจริงๆก็คือว่าเวลาการสำลักบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการติดเชื้อที่ปอดและอันนี้หมอขอเน้นนะครับว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายว่าถ้าเราไม่แก้ปัญหาเรื่องของการกลืนเนี่ยจะเป็นสาเหตุสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยพาร์กินสันเสียชีวิต
ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่
คราวนี้มาเข้าประเด็นเลยว่าทำไมเราต้องมีน้องชยามนมาคุยกับทุกท่านในวันนี้จริงๆสิ่งที่สำคัญคืออย่างนี้ครับว่าเวลาหมอเองเนี่ยประสบการณ์เวลาคุยกับปัญหาเรื่องการกลืนกับผู้ป่วยหรือผู้ดูแลเนี่ย เราเนี่ยในฐานะแพทย์เนี่ยเราก็จะซักประวัติในเรื่องของการแพทย์หรืออะไรต่างๆแต่เทคนิคในการประเมินการกลืนจริงๆในผู้ป่วยเนี่ยเป็นเทคนิคที่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญที่มาทำในเรื่องของการประเมินหมอเองเนี่ยต้องขอยอมรับเลยว่าไม่ได้เชี่ยวชาญพอในการที่จะประเมินอาการในเรื่องของการกลืนในผู้ป่วยได้อย่างได้อย่างครบถ้วนนะครับการที่มี
ค่ะ ค่ะ
คนที่เชี่ยวชาญนะครับอย่างน้องชยามนซึ่งเป็นนักกิจกรรมบำบัดที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการกลืนเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการประเมินได้มากๆเลยก็เลยอยากให้น้องชยามนช่วยให้ข้อมูลนิดนึงนะครับว่าเรื่องของการประเมินการกลืนในผู้ป่วยที่มีปัญหาในของการกลืนนี่เราเราดูอะไรบ้างนะครับผม
ได้ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะเวลาเราเจอผู้ป่วยเนี่ยเราก็อาจจะถามเรื่องของประวัติของการกินอาหารหรือการสำลักอาหารนะคะหรือว่าเรื่องของพฤติกรรมการกินของคนไข้ค่ะว่าคนไข้เนี่ยทานคำใหญ่มากเกินไปหรือเปล่านะคะกินเร็วหรือเปล่านะคะหรือว่าคนไข้เคยสำลักอาหารแต่ว่ากินยาแต่สำลักแค่น้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ากินน้ำเอ่อกินยาน้ำลงคอไปแต่มียาติดอยู่ที่ลิ้นนะคะไม่รู้ว่าจะกลืนยังไงจะจัดการอาหารในช่องปากยังไงนะคะอันนี้ก็ถ้าสมมุติเรื่องของการกินยาเบื้องต้นเนาะเราอาจจะต้องเช็คดูเรื่องของกล้ามเนื้อลิ้นด้วยว่าลิ้นเขาเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่านะคะยาเนี่ยที่ลงคอไม่ได้
อืมอืม อืม
เราแค่เปลี่ยน position ในการวางยาบนลิ้นก็บางทีก็อาจจะทำให้คนไข้กลืนได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ
หรือว่ากินยาแล้วสำลักน้ำเนี่ยคนไข้อาจจะสำลักแค่ตัวน้ำอย่างเดียวหรือเปล่า อาหารกินได้แต่สำลักแค่น้ำแปลว่ากล้ามเนื้อที่มันมีปัญหาค่ะ เราก็ต้องคอยมารักษาแล้วก็ให้เอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อที่มันมีปัญหาเรื่องของการกลืนน้ำโดยเฉพาะอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือเราดูเรื่องของสิ่งแวดล้อมในการกลืนค่ะ คนไข้อยู่สิ่งแวดล้อมที่สงบหรือเปล่า มีสมาธิในการกลืนหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเสียงสิ่งรบกวน มีการวอกแวก คุยไปกินไป คนไข้ก็อาจจะสำลักได้นะคะ ก็อาจจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปเราดูเรื่องของลักษณะการทรงท่านะคะ คนไข้นั่งตัวตรงดีไหม คอตรงดีไหม คอยื่นหรือเปล่านะคะ หรือว่านอนกินค่ะ โดยโดยปกติคนไข้จะมี concern เรื่องของท่านั่งในการกินไหมคะ อาจารย์ที่เคยเจอ
ใช่ เพราะผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยปัญหาอันหนึ่งคือเรื่องการเกร็งของกล้ามเนื้อเนอะโดยเฉพาะที่มีคนที่มีพาร์กินสันเป็นระยะเวลานานเนี่ยเวลาเขาเกร็งขึ้นมาเนี่ยลำตัวเขาบางทีจะโน้มมาข้างหน้านะครับผมแล้วลำตัวพอโน้มมาข้างหน้าศีรษะบางคนจะโน้มมาข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็มีในลักษณะของก้มคอแล้วก็อันนี้ก็เป็นปัญหามากๆเลยว่าบางครั้งเนี่ยเวลาเขากินเนี่ยอาหารเขาหล่นจากปากซะด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันโรคพาร์กินสันเนี่ยมีอาการสั่นของมือแล้วก็มีการเกร็งมือเพราะฉะนั้นการตักอาหารเข้าปากในบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้เข้าถึงตรงปากหรือเข้าในตำแหน่งที่น้องบอกที่เหมาะสมเลยต่างๆตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัญหามากๆเลยฟังดูแล้วเนี่ยเรื่องของการกลืนถ้าเราจะประเมินคนไข้เนี่ยมันมีความละเอียดและมีขั้นตอนและสิ่งที่สำคัญคือจะต้อง
ค่ะ
ให้คนที่เชี่ยวชาญทำเนาะเพราะว่าถ้าเราประเมินไม่ถูกบางครั้งหมอฟังดูเหมือนกับว่าอาจจะเกิดผลข้างเคียงหรืออันตรายกับผู้ป่วยซ้ำไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหนน้องเชื่อมนอาจจะบอกท่านผู้ชมสั้นๆนิดนึงว่าในเรื่องของการประเมินตรงนี้ถ้าเราจะประเมินผู้ป่วยทางด้านการกลืนเนี่ยควรจะทำยังไงในรูปแบบไหนครับผมครับ
คือจริงๆการมองง่ายๆนะคะ เรื่องของการสำลักหรือกลืนลำบากเนี่ย เราดูจากการที่เราเคยกินอาหารปกติเมื่อก่อนเราเคยกินแบบไหน และตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปยังไง อันนี้คือเราจะดูได้นะคะ หรือสองคนไข้มีการไอบ่อยๆขณะกินอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ต้องคอยเฝ้าระวังแล้วว่ามันเป็นปัญหาหรือเปล่า
อันนี้ดีมากๆเลยนะครับผมเรื่องของเขาไอและบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เรา
ค่ะ
เอ่อทราบว่าคนไข้เขาไอหรือเขาสำลักจริงๆเนี่ยแต่มันมีสิ่งที่บางครั้งเขาสำลักโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาสำลักด้วยเนาะศัพท์แพทย์เราจะใช้คำว่า
ค่ะ
silent aspiration
Silent aspirate ใช่ค่ะ
เนาะอันนี้เป็นตัวเตือนมากๆเลยว่าถ้าเราเห็นแล้วเราได้ยินหรืออะไรต่างๆเนี่ยแสดงว่าเขามีก่อนหน้านั้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน
จริงๆแล้ว silent aspiration อะค่ะ เราอาจจะมองไม่เห็นเลยตอนตอนกินนะคะ
ใช่
แต่ว่าเราอาจจะเห็นตอนอาการที่เขาเป็นแล้ว
อืม
เช่นคนไข้เนี่ยมีอาการซึมลงนะคะ ไม่ค่อยกินอาหารและซึมลงไม่ค่อยพูด แล้วก็มีไข้ต่ำๆ
ครับ
อันนี้ค่ะก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้โฟกัสมากขึ้นนะคะ
อืม
ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของการสำลักเงียบหรือเปล่า
ครับ
สิ่งที่ตามมาก็อาจจะเป็นเรื่องของปอดติดเชื้อที่จะตามมาอีกค่ะ
ใช่ใช่ครับ